ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับอาร์ต ชวลิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปคุยกันเรื่องนะครับ เกี่ยวกับว่าถ้าสมมุติว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับไป เป็น รองผบตรหรือว่าไม่ได้อยู่ในราชการแล้วก็คือออกจากราชการแล้วนะ คือตัดทิ้งไปเลยนะว่ากกพคตรจะ อาจจะสมมุติถ้าวินิจฉัยออกมาบอกว่า เป็นโทษกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้กลับบิ๊กโจ๊กต้องออกจากราชการแล้วก็ไป ร้อง ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ก็ทีนี้ ในการถ้าเกิดแบบว่าถ้ามีการ ตรวจสอบหรือว่ามีการ ต้องหาพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นก็ท่านเสรีก็พร้อมที่จะไปเป็นพยานให้นะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมากถ้าสมมุติว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ไม่ได้กลับมา เป็นข้าราชการแล้วไม่ได้มาเป็นอาอาจจะไม่ได้มาเป็นผบตรก็คือชีวิตทางราชการก็คือจบลงไปเลยตรงเนี้ย ทาง พวก พวก ท่านว่าคิดว่า คอมเมนต์มาได้นะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าบิ๊กโจ๊กไปเล่นการเมืองอะ ไปไปเป็นสส ไปเล่นการเมืองแบบว่าไปโลดแล่นในทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปอยู่ พรรคท่านเสรีก็ได้ คิดว่าจะมีคน เลือกบิ๊กโจ๊กไหม เพราะว่าจากที่ผ่านมาก็เห็นผลงานในการตอนที่เป็นตำรวจนี่ก็คือเป็นแบบเป็นคนที่เข้าถึงง่าย ทำงานไวถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเนี่ยแล้วแล้วแล้วต้องไปเป็นแบบว่าอ่า ไปเลือกตั้งลงสสหรือเล่นการเมืองอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นอ่าไปอยู่พรรคเดียวท่านเสรีพรรคอ่าเสรีรวมใจไทยใช่ไหม สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยจะมีคนเลือกบิ๊กโจ๊กเยอะไหม จะสามารถเป็นสสได้ไหมหรือว่าจะเป็น หรือถ้าไปทำมา แบบคนเลือกกันเยอะเลยเป็นเหมือนแบบตัวเต็งเลยก็คือเป็นแบบเอาเป็น ให้เป็นในนี่ไปเลยนายกไปเลยอย่างเงี้ย คิดว่าคิดว่าอย่างบิ๊กโจ๊กมีโอกาสไหมอันนี้ผมผมถามเพราะว่าผมไม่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 รู้นะว่า คือเพราะว่าทางบิ๊กโจ๊กนี่คือ เอฟ ซี เขาเยอะด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเขาเล่นการเมืองขึ้นมานะ คิดว่าจะมีคนเลือกเขาเยอะไหม กับการทำงานที่ทางประชาชนที่ได้เห็นมาว่าเออเนี่ย ทำงานไว เป็นกันเองเข้าถึงง่ายแล้วก็ ลงพื้นที่ แล้วก็ มี connection มีอะไรก็คือ พูดจาน้อมน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยสมมติอะแบบถ้าสมมุติว่าถ้าท่านอะ ลงเล่นการเมืองหรือว่า แบบไม่เอาละตำรวจเงี้ยคือ คือสามารถแบบว่าสามารถคิดว่าจะมีคนเลือกท่านไหม อะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดไปศาลปกครองสูงสุดอะแล้วมันเลยเวลามันเลยแบบสมมุติว่ามันเลยเวลากินไปอะอาจจะเป็นแบบสี่ห้าปีหรือแบบว่า คือกลับมาก็กลับมาไม่ได้แล้วหรือว่ากลับมาไม่ทันแล้วคือหมดหมดโอกาสแล้วสมมติอะ คนอื่นก็ขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยสมมุติแล้วว่าเออคือแบบไม่มีโอกาสที่กลับมาแล้วแล้วแบบถ้าไปเล่นการเมืองเนี่ย โอเคถ้าไปเล่นการเมืองก็ต้องใส่สะอาดด้วยนะทางปปชก็ต้องตรวจสอบมาว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้มีเกี่ยวกับเว็บพนันไม่ได้ มีเส้นเงินไม่ได้มีอะไรด้วยอ่ะสมมุติว่าทุกอย่างเคลียร์หมดหมายถึงว่า ใส่สะอาดบิ๊กโจ๊กไม่เกี่ยวนะแบบ ไปศาลปกครองสูงสุดก็ชนะ ทางปปชก็ว่าเออไม่มีมูลอะไรเงี้ยสมมติยกฟ้องหมดแต่ว่า คือมันกลายเป็นเหมือนว่าด้วยระยะเวลาใช้ระยะเวลานานแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับมาได้อะ ท่านอะบิ๊กโจ๊กอะไม่สามารถที่จะกลับมาได้อย่างเงี้ยแล้วคือยังไง สมมุติว่าถ้าไปเล่นการเมืองไปอะไรเงี้ย คิดว่าจะมีประชาชนกี่คนหรือว่าแบบ ที่จะเลือกท่านน่ะมีไหมคิดว่ามีไหมคิดว่าเยอะไหมเนี่ยทั่วประเทศน่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าใครเป็นแฟนบิ๊กโจ๊กหรือใครที่แบบว่าเออติดตามข่าวอยู่หรือว่าติดตามช่องผมอยู่เนี่ย เข้ามาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับอันนี้คือผมตั้งคำถามเฉยๆนะครับแล้วก็ตั้งคำถามเพื่อที่จะ ให้ทาง คนที่เข้ามาชมเนี่ยครับ ตอบคำถามมาว่าเหมือนแบบว่าเออเนี่ยถ้าบิ๊กโจ๊กเล่นการเมืองเนี่ย คิดว่าจะมีคนเลือกเยอะไหมคิดว่า อนาคตจะไปแบบว่า ไปเป็นนายกหรือว่ามาคุมตำรวจเลยอีกทีหนึ่งคิดว่าจะเป็นไม่ได้ไหมถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กแบบเอ้ย ผมหมดสิทธิ์แล้วเออไม่ได้เป็นละอะไรเงี้ยคือแบบอยู่ว่างๆเปล่าๆก็ไม่อยากจะแบบเอ้ยอายุโอเคเกษียณหกสิบเงี้ยเออก็ยังเล่นได้ท่านเสรีก็ยังอ่าลงเล่นการเมืองยังแบบว่าอ่าลงเล่นสสอะไรเงี้ย คิดว่าอย่างบิ๊กโจ๊กจะเข้าไปในสภาแล้วจะแบบว่า สามารถจะเป็นแบบเออแบบตัวตึงได้ไหมตัวเต็งอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ เออที่เรียกว่าข้ามข้ามช็อตไปเลยอย่างเงี้ยคิดว่าจะเป็นได้ไหม ถ้าเกิดใครคิดว่าเป็นได้นะครับกดหนึ่ง ถ้าใครคิดว่าไม่เหมาะกดสองเป็นไม่ได้หรอกกดสองนะครับแล้วก็เราก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันในนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็จะทิ้งทิ้งคำถามไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับถ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาร์ต ชวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ